สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะนุกจะพาหลาย ๆ ท่านนะคะ มาชมค่ะรุ่นที่เป็น Next Gen Ranger นะคะ รุ่น Wildtrak กันค่ะสำหรับคันนี้ค่ะ ถ้าเห็นจากหน้าตาไฟนะคะ ก็พอจะรู้ได้เลยใช่ไหมคะว่าเป็น สี่คูณสี่ Bi-Turbo กันนั่นเองค่ะ แต่รุ่นนี้ค่ะจะมีความพิเศษในการตกแต่งยังไงกันบ้างเนี่ยนุกจะพาชมนะคะ แต่ก่อนการรับชมเลยค่ะ นุกต้องบอกก่อนเลยว่ารถรุ่นนี้นะคะ จะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร Bi-Turbo นะคะ มากันอยู่ที่ สองร้อยสิบ ม้านะคะของรุ่นนี้ค่ะแล้วก็เกียร์ที่ใช้ค่ะ เราจะใช้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ มา สิบ สปีดค่ะ ซึ่งความน่าสนใจค่ะของการใช้เกียร์ชุดนี้นะคะ ต้องบอกว่าด้วยตัวชุดเกียร์ค่ะ จะสามารถข้ามขั้นในการใช้งานได้ค่ะ คือถ้าเป็นรถโดยทั่วไปเนี่ย เราจะใช้เป็นเกียร์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แต่รุ่นนี้ค่ะ ในการใช้งานค่ะ เราอาจจะขับอยู่ที่เกียร์ สาม แล้วพอกดคันเร่งนะคะ อาจจะกลายเป็น ห้า แบบนี้ก็ได้ค่ะ ซึ่งชุดเกียร์ค่ะ มีการสับหว่างกันนั่นเองค่ะ ก็คือทำให้ในเรื่องของการตอบสนองหรืออัตราเร่งนะคะ ดีขึ้นด้วยนั่นเองค่ะที่สำคัญค่ะ รถที่เป็น Bi-Turbo นะคะ จะใช้เทอร์โบ สอง ตัวค่ะ ก็คือจะมีเทอร์โบธรรมดาและเทอร์โบแปรผันนะคะ ถ้าเกิดเราวิ่งทางไกลในระยะยาวๆนะคะ ต้องบอกว่ารุ่นนี้ค่ะ จะทำได้ดีในเรื่องของการประหยัดน้ำมันที่ใช้ทางไกลนะคะสำหรับเครื่องที่เป็น Bi-Turbo นั่นเองค่ะ จะได้ไม่เสียเวลาจนเกินไปนะคะ งั้นเรามาเริ่มดูกันดีกว่าค่ะว่าคันนี้แต่งอะไรยังไงกันบ้าง เชิญค่ะ รถคันนี้นะคะ ราคาจำหน่ายของเขาค่ะ จะอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ มีชุดแต่งแบบนี้เข้ามาให้ค่ะซึ่งชุดแต่งต้องบอกว่าเป็นการแต่งนะคะ ไม่ได้มาจากโรงงานนะคะ กระจังหน้าค่ะ เรามีการติดแต่งแบบนี้มาเลย คือมีการเปลี่ยนกระจังหน้านะคะ ใช้เป็นกระจังหน้าทรงแรปเตอร์ค่ะ เป็นคำว่า เอฟ โอ อาร์ ดี นะคะ ก็คือพื้นดำกรอบดำแบบนี้นั่นเองค่ะ แล้วก็เป็นตะแกรงรังผึ้งทางด้านในนะคะ เพื่อช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนค่ะ แล้วก็จะมีกล้องค่ะ ที่เป็นกล้องหน้านะคะ ทางด้านนี้เข้าไว้ให้ด้วยนั่นเองค่ะ อันนี้มาจากโรงงานนะคะ เป็นออปชั่นของตัวเข้ามาค่ะเหนือคำว่า Ford ค่ะ จะมีไฟจิ๋ว สาม จุดนะคะ สีส้มแบบนี้เข้ามาให้ค่ะ แล้วก็ฝากระโปรงหน้าค่ะ มีการตกแต่งสติกเกอร์นะคะคำว่า Ranger แบบนี้ค่ะ เพื่อให้รถดูโดดเด่นแล้วก็สะดุดตามากขึ้นนั่นเองค่ะ ทางด้านล่างที่เราเห็นแบบนี้เลยนะคะ อันนี้คือจะเป็นชุดแต่งค่ะ ที่เป็นชุดสเกิร์ตนั่นเองค่ะ ก็คือเป็นของชุด Y นะคะอ่าเพราะงั้นถ้าเป็นชุด Y ค่ะ ด้านล่างค่ะ ก็จะมีเขียนคำว่า Y แบบนี้ไว้ให้เลยนั่นเองค่ะ อันนี้คือชุดแต่งของเขานะคะ ที่เรามีการตกแต่งเพิ่มเติมค่ะ ซึ่งในการครอบของชุดแต่งค่ะ ก็คือจะครอบตั้งแต่ตัวไฟตัดหมอกนะคะ ที่อยู่ทางด้านหน้าแบบนี้เลยนี่เองค่ะ ก็คือจะครอบแบบนี้เข้ามาให้เลยนะคะ ซึ่งในงานนะคะที่เก็บค่ะ ก็จะใช้เป็นตัวยางแบบนี้เข้ามาให้นะคะ จะไม่ได้ยิงซิลิโคนนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ ก็จะไม่ได้เลอะเรื่องของตัวรถค่ะ มีคิ้วล้อนะคะ ที่มากับชุด Y แบบนี้เข้ามาให้ค่ะ ใช้เป็นงานที่เป็นยางเหมือนกันค่ะ ในการเก็บงานค่ะ ที่คิ้วล้อค่ะ ก็จะมีคำว่า Y แบบนี้เข้าไว้ให้นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือชุดแต่งของเขานั่นเองค่ะ แม็กกับยางนะคะของเราค่ะจะใช้เป็นแบบเดิมๆนะคะ ไม่ได้เปลี่ยนนะคะ แต่ว่าตัวนี้ค่ะต่อจะให้เป็นเดิมๆจากโรงงานนะคะ ก็เป็นล้อแม็กขนาด สิบแปด นิ้วเข้ามาให้ค่ะ เดี๋ยวหนูให้ดูนะคะว่าหน้ายางไซส์ยางจะเป็นเท่าไหร่ค่ะ หน้ายางไซส์ยางของเขานะคะ จะอยู่ที่ สองห้าห้าทับหกห้า อาร์ สิบแปด กันค่ะ ด้านข้างตัวรถค่ะที่ชายประตูนะคะ จะมีการติดสติกเกอร์ค่ะแบบนี้ค่ะ ที่เป็นสีแดงและน้ำเงินนะคะ ส่วนตัวที่เป็น บี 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 อันนี้คือจะเป็นชื่อบริษัทลูกค้านะคะ ถ้าลูกค้าออกแบบมาค่ะ ตรงนี้เราสามารถติดแต่งให้ได้หมดเลยนั่นเองค่ะ ที่หูกระจกนะคะ รวมถึงทางแก้มข้างนะคะ ก็จะใช้เป็นสีกาไฟเข้ามาให้ค่ะแต่รุ่นนี้ค่ะจะมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศามาให้ด้วย เพราะฉะนั้นก็คือจะมีตัวกล้องที่ด้านล่างของกระจกมองข้างค่ะ แล้วก็จะมีตัวที่เป็น blind spot นะคะ คือตัวนี้นี่เองค่ะ เวลาที่มีรถนะคะมาในจุดที่เรามองไม่เห็นนะคะ เป็นจุดบอดทางด้านหลังค่ะ ทั้งซ้ายและขวานะคะ ตัวนี้จะเตือนเป็นสีส้มเข้ามาให้นะคะ มีติดครอบเบ้ารองมือจับแบบนี้มาให้เรียบร้อยค่ะกุญแจที่ใช้จะใช้เป็นกุญแจ Immobilizer นะคะ ถ้าเราสังเกตค่ะ ตรงนี้มันจะมีปุ่มสีดำๆบุ๋มๆลงไปนะคะ ตัวนี้ค่ะใช้สำหรับการล็อกรถนั่นเองค่ะ ถ้าเวลากดล็อกรถเราก็เพียงกดแค่ตรงนี้ แต่ถ้าเวลาที่จะปลดล็อกนะคะ ในการใช้งานค่ะ ก็สอดมือเข้าไปค่ะ จะเป็นการปลดล็อกรถนะคะ ขยับเหนือมาทางด้านบนเลยค่ะ มีการติดแต่งกันสาดเรียบร้อยเข้ามาให้นะคะ แล้วก็สัญลักษณ์ของ Wildtrak ค่ะ แต่เดิมเลยก็คือจะมีเป็น rack หลังคาแบบนี้ที่มาจากโรงงานค่ะ รวมถึงจะมี roll bar นะคะ ที่อยู่ทางด้านหลังแบบนี้ค่ะ แต่ roll bar มีการออกแบบเปลี่ยนแปลงใหม่นะคะ จะใช้เป็น roll bar สองชั้นนั่นเองค่ะ ซึ่งตัว roll bar ตรงนี้ค่ะ ขาที่มีการยกขึ้นนะคะ ของสีเงินๆแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือจะไว้สำหรับการมัดหรือว่าวางผ้าสิ่งของได้นั่นเองค่ะ ก็จะใช้งานได้ด้วยนั่นเองนะคะ ด้านหลังมีการติดสติกเกอร์นะคะ ที่สาดมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็ติดคำว่า Ranger Ford Performance กันนั่นเองค่ะ ด้านท้ายไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะคะ มีการติดครอบไฟท้ายมาให้เรียบร้อยแบบนี้เลยค่ะ มีที่เหยียบทางด้านหลังนะคะ แล้วก็กันชนท้ายแบบนี้ค่ะ ซึ่งจะมีเซ็นเซอร์ถอยมาให้แล้วเรียบร้อยนั่นเองค่ะ คำว่า Ranger เลยนะคะ ที่กระโปรงท้ายแบบนี้เลยค่ะ ที่ฝากระบะท้ายนะคะ ก็จะใช้เป็นสติกเกอร์เหมือนกันค่ะ ติดลงไปตรงคำว่า Ranger นะคะ ที่โลโก้คำว่า Ford ค่ะ ด้านใต้โลโก้จะมีกล้องมองหลังแบบนี้เข้ามาให้ด้วยนะคะ เพื่อใช้ช่วยกันค่ะในการที่ใช้งานที่เป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานั่นเอง ไฟเบรกดวงที่สามมีการย้ายมาอยู่ตำแหน่งตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นค่ะด้านบนค่ะ เราก็จะไม่มีตำแหน่งของการติดตั้งไฟเบรกแล้ว เพราะฉะนั้นคือเราย้ายมาที่ตรงนี้แทนนั่นเองนะคะ เพื่อที่เวลาเบรกนะคะ รถหลังจะได้เห็นเราชัดเจนมากขึ้นค่ะ และที่สำคัญเลย ถ้าเป็นรถรุ่นอื่นๆนะคะ ที่เรามีการติดแต่ง roll bar ค่ะ รถหลังก็ยังเห็นเราชัดเจนเวลาที่เราเบรกนั่นเองค่ะ ไงคะชอบกันไหมคะกับการตกแต่งลักษณะนี้นะคะ ต้องบอกค่ะว่าลูกค้าท่านใดก็ตามนะคะ ที่ชอบการตกแต่งรถสไตล์นี้นะคะ สามารถโทรสอบถามนะคะนุกได้ค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม หก ห้า สาม หก หนึ่ง หก สี่ หรือติดต่อในส่วน ไอ ดี ไลน์ ก็ได้นะคะ เดี๋ยวนุกขึ้นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ รวมถึง คิว อาร์ Code ไว้ให้ค่ะ แต่ถ้าเกิดต้องการดูรุ่นอื่นๆนะคะ ที่นุกมีการตกแต่งค่ะ สามารถรับชมนุกได้ค่ะ กับช่อง YouTube ฟอร์ดโปรดี by นุกค่ะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันในครั้งหน้านะ ว่าจะไปชมรุ่นไหน สวัสดีค่ะ